ด้วยนี่เป็นไง นี่เลยเอาเครื่องแดงใส่แค่เครื่องที่ถ่ายที่ถ่ายมาอันนี้ก็ นี่ห่อนี้เลยแบ็คครับเอออะไรวะเหมือนเหมือนมีอะไรมาด้วย อ๋อคู่มือคู่มือคู่มือ ของดูดีมีระดับเลยของหรูเลยอ่ะ นี่ ดูดีกว่าอันเก่าอีก ยินเก่าอะไรก็ไม่รู้ กาก นี่ Black Black Shark Baby Shark โอเคเอาเล่นมาอะไรอยู่
อย่ายิ้มยิ้มไม่ได้เจ็บ
แผลตรงนิ้วชี้มันนะแถวตรงนิ้วชี้มันอะ
นี่ไง
เออตรงนั้นแหละแผลมัน
อันนี้ลึกแต่อันนี้ไม่ค่อย ไม่เจ็บเลย นี่ยากินยาโชว์นะครับ อันนี้ยาแก้ติดเชื้อ ยาฆ่าเชื้อ ยาพารา อันนี้กินครึ่งเม็ด อ่ะดูนะ อ่ะ
<laughs>
เนี่ยเด้อ อ่ะ
เก่งมาก บ๊ายบายแล้ว
อืมอืม